สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะคะได้มีการเตรียมจัดงาน สาม ปี สคทช พัฒนาต่อยอดการบริหารจัดการที่ดินประชาชนอยู่กินยั่งยืนค่ะ ดรวีรวรรณภูริเดชค่ะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่าผอ.สคทช.ได้กล่าวนะคะว่าวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ของทุกปีนับว่าเป็นวันสำคัญเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่าสคทช.ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมฉบับที่ ยี่สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีหน้าที่รับผิดชอบค่ะในเรื่องของการดำเนินงานของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติภายใต้แนวคิดบริหารจัดการที่ดินประชาชนอยู่กินยั่งยืนค่ะ
นอกจากนี้นะครับภายในงานก็ได้มีการปาฐกถาพิเศษเรื่องของทิศทางและนโยบายการแก้ไขแนวเขตที่ดินของรัฐที่ทับซ้อนกันโดยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและกิจกรรมเสวนาภายใต้หัวข้อ สาม ปี สคทช.แก้ปัญหาพัฒนาต่อยอดการบริหารจัดการที่ดินตลอดจนจัดให้มีพิธีมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติที่ร่วมขับเคลื่อนภารกิจคทช.ระดับดีเด่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการจัดนิทรรศการผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการที่ดินของหน่วยภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอีกทั้งได้อีกทั้งได้นำเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการและภาคีเครือข่ายขนทัพสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนรวมถึงผลิตภัณฑ์จากชุมชนคทช.ครับที่คัดสรรจากทั่วทุกภูมิภาคของไทยมาจำหน่ายกว่าร้อยบูธด้วยกันครับซึ่งภายในงานก็จะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมให้ประชาชนได้เลือกซื้อสินค้าในราคาพิเศษอีกด้วยครับ